สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรานะคะกำลังจะเดินทางไปที่เวียดนามนั่นเอง แต่ว่าก่อนเดินทางนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูกระเป๋านะคะของนักกีฬาและโค้ชเนาะ ซึ่งนักกีฬาและโค้ชเนี่ยน่าจะได้เสื้อผ้าที่แบบเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูเสื้อผ้าของโค้ชที่เตรียมไปเนาะ ซึ่งเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยนะคะ เป็นคนจัดเตรียมให้ทางนักกีฬาและโค้ชนั่นเองนะคะ เป็นเสื้อผ้าของ Grand Sport นั่นเองเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะ ซึ่งจะก็จะลื้อกระเป๋านะคะของโค้ชออกมาก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่านะคะ จริงๆอ่ะเขาก็เตรียมเซ็ตเสื้อผ้าและกางเกงมาให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงกีฬานะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ เป็นกางเกงวอร์มนะคะ สีดำตัวยาวแบบนี้เลย น่าจะกางเกงวอร์มสีดำตัวยาวหมดเลยนะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะ ห้าตัวเลย เดี๋ยวเก็บให้เขาก่อน ตรงนี้เป็นเสื้อยืดหนึ่งตัว สองตัวสีขาว สีน้ำเงินนะ อันนี้เป็นเซ็ตเสื้อยืดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีถุงเท้าให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แกะใส่นะสำหรับโค้ชนะคะ มีอย่างอื่นอีกปะ ก็ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่เป็นเสื้อแบบเสื้อกีฬาเสื้อกีฬาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูตอนวันที่ใส่ดีกว่านะ แล้วก็ของที่โค้ชของเราเตรียมไปด้วยเนี่ยก็จะมีแบบพวกอาหารและยาไปด้วยจริงๆมันจะอยู่ในกระเป๋าเล็กอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเสบียงกันตายของโค้ชของเราก่อนเดี๋ยวพี่เก็บกระเป๋าให้เขาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจะต้องไปตรวจ เอ ที เค นะคะ ก่อนที่จะบินออกนอกประเทศเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกันมาหลายคนเลยนะคะ ก็จะมีจัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพี่โค้ชแล้วก็สตาฟนะคะ หลายๆคนจากของทางจัด Academy เนาะ ก็จะมีคุณป้าจัดมาด้วยนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนที่จะช่วยไปดูแลเรานะคะ ที่เวียดนามด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะคะหลักๆเลยคนที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะมีพี่เนาะพี่ลูกเขานะคะ พี่แพรรี่นะคะ แล้วก็น้องบาลอดรอบนี้ก็พาไปด้วยนะ พาไปเปิดประสบการณ์นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตรวจ เอ ที เค กันก่อนเลยละกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะไปนี่นะคะทุกคนนี่เป็นสายรัดกระเป๋าของ Just Academy นะคะ เดี๋ยวเราจะรัดกระเป๋าเนาะ น้องๆก็เดินทางกันมาถึงแล้วนะคะ แต่ละคนนี่คืออย่างหล่อเลย เป็นการใส่สูทครั้งแรกในชีวิตของน้องแน่นอนนะคะ แต่เดี๋ยวดูน้องแพ็คกระเป๋ากันก่อน เดี๋ยวขอตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนเดินทางครับ
ด่วน
เอ้าผิดด้านจริง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล็อกกระเป๋าเพราะว่า
ผมก็นึกว่าปิ้นด้านแบบแบบกลับ
น้องอ่ะต้องเอามาม่าใส่กระเป๋าด้วย
น้องแบ่งมาม่าใส่กระเป๋าใคร
เออ
นี่มันแน่นมากเลยนะ
กระเป๋าใครยังมันแน่นจริงเหรอ
กระเป๋ากูว่าง
ไม่ อันนี้ของนักกีฬากลัวกลัวไปอดตายอยู่นู่นไง
แข่งพี่
เรามาดูนักกีฬาของทางฝั่งจัดอะคาเดมี่ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าทีมฟอร์ไซด์เนี่ยตอนนี้เขาก็น้องยังมาไม่ถึงนะ แต่ว่าของจัดอะคาเดมี่คือจัดให้น้องมาก่อนเวลาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะเผื่อว่าเราทำนู่นนี่นั่นหรือว่าเตรียมตัวเตรียมของเผื่อลืมอะไรเนาะ ก็อันนี้จริงๆเป็น ผู้ช่วยโค้ชอีกหนึ่งคนนะคะ พี่มารุพงศ์นะคะ อันนี้เป็น โอ้โหสุดหล่อ คือใส่อย่างเงี้ยคือแบบแทบจำไม่ได้เลยดูดีเกินตัว อันนี้คือถ้าใครเคยดูติดตามโปรลิงตั้งแต่ช่วงซีซั่นแรกๆก็จะจำได้นะ นี่คืออุบลนะคะ
คนละคน
อุบลสุดหล่อ ตอนนี้ใส่สูทแล้วเป็นสูทครั้งแรกหรือเปล่า ใส่สูทครั้งแรกไอเคนอันนั้นใครอะ
พี่เคนไป
ไอเคนไปนู่น มันเดินไปนู่นแล้วมันกลัวโทรศัพท์ ไม่ มึงหนีไม่รอดวะเคน อันนี้นะคะ พี่เคนนะคะ หรือว่าปิ่นโตเคนนะคะ เค โอ จี เคนของพี่นี่เองนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาสามปีแล้วปะสองสามปี แข่งด้วยกันมาตลอดตั้งแต่รายการจบรายการ เค โอ จี แล้วแล้วนี่เป็นการใส่สูทครั้งแรกของพี่เคนนะคะ ผมอันนี้คือตัดมายัง
ตัดละ
ตัดแล้วเหรอ ใครตัดให้
แม่อะไร
แม่น้องแพรตัดให้ <laughs> แล้วคือมันหนีมานั่งฝั่งนี้ทุกคนแล้วพี่ต้องเดินมาไม่คิดว่ามันจะหนีพี่รอด หนีพี่รอดหรอ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นอ่าเจจังนะคะโปรลีกซีซั่นที่เท่าไหร่นะเจ
ห้า
ซีซั่นห้านะคะแล้วเจจังนั่นเองเนาะคือน้องแต่ละคนพอใส่สูทแล้วคือแบบดูดีมาก
หล่อเท่นะ
หล่อเท่มาก คนข้างหลังไอ้แท้งที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แท้งแท้งหันหน้ามาลูก อันนี้นะคะพี่แท้งนะ ส่วนตรงนู้นนะคะ พี่ออสการ์นะคะเพิ่งจับได้ใบแดงมาแบบสดๆหมาดๆเลย ตอนที่จับได้ใบแดงอะได้ข่าวว่าเหลือแค่สองใบใช่ไหมสองใบในโถ เหลือดำหนึ่งใบแดงหนึ่งใบ แล้วออสจับได้ <laughs> อันนี้คือเพิ่งออกจากค่ายมาหมาดๆเลยนะคะ เอาตรงลุคพี่ออสอาจจะ feel มันแบบนักเรียนเตรียมทหารอะเตรียมทหารเตรียมตำรวจอะสมัยที่เรียนมปลาย หรอ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่ support นะคะ การเดินทางครั้งนี้ของคณะ Just Academy เนาะก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ มาดามออมนะคะ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนาะแล้วก็พี่ตาลนะคะลำพูนวอริเออร์นะคะ แล้วก็สจกองนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้เนาะ เขาก็สนับสนุนอำนวยความสะดวกเราหลาย ๆ อย่างนะ ให้เราสามารถเดินทางไปเวียดนามได้อย่างราบรื่นนั่นเอง เดี๋ยวรอเจอเขาแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าน่าจะเดินเล่นแถวนี้อยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเงินนะคะที่เราใช้เงินไทยนะคะแลกเป็นสกุลดองนะคะ หรือว่าเงินของเวียดนามนั่นเอง ซึ่งในดองใช่ไหม
ใช่ดองค่ะ
ซึ่งในถุงเนี้ยก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมดสามล้านดอง <laughs> สามล้านดองถ้าตีเป็นมูลค่าบาทก็จะประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็จะหยิบเงินมาให้ดูเนาะว่าหน้าตาของสกุลเงินนะคะ ทางเวียดนามเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้เลยก็ที่แรกมาก็จะมีแบบห้าแสนดองกับสองแสนดองนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวจะไปแลกเพิ่มเพราะคิดว่าไม่น่าจะพอใช้ เดี๋ยวขอเดิน ไปแลกเงินนะคะ ในสนามบินก่อน เพราะว่าเอาตรงอ่ะตอนแรกจะก็ไปแลกมาแล้ว อันนี้คือต้องแบ่งกันนะคะว่ามันแลกมาได้เพียงแค่จำนวนหนึ่งเนาะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพอใช้เดี๋ยวหาแลกเพิ่มก่อน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องนะคะ ที่เกตซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้เวลาจะขึ้นเครื่องแล้ว แล้วคืออยู่ริมสุดนู่นเลยแล้วคือเราต้องเดินอย่างรวดเร็วอ่ะทุกคนออกจากสนามบินมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นรถนะคะที่มารับเราที่นี่นะ เป็นรถบัสคันใหญ่เลยนะคะ ซึ่งคณะผู้ดูแลนะคะของ JAS Academy เนี่ยที่มาดูแลมาเชียร์น้องๆนักกีฬาเนี่ยก็มีมาทั้งหมดสิบคนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสกันเลยทุกคนไป กันเลย รถของเรา เป็นแบบนี้เลย ที่นั่งเยอะมากมาสิบคนคือที่นั่งเหลือๆเลยนะคะ พี่ว่าพี่ไปนั่งแบบ ตรงที่มัน ถ่าย คลิปได้ ง่ายๆ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขนกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่พักก่อนเนาะซึ่งโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ จะเป็นโรงแรมที่กรุ๊ปของอินโดนีเซียน่ะเข้ามาพักที่นี่นะคะ นี่เลย เรามาพักที่โรงแรมเลน่าโฮเทลชานอยนะคะ ตรงนี้เลย เอ๊ะ แล้วกระเป๋าก่อนลืมกระเป๋า
เออถอดเสื้อแล้ว
จัดว่า ร้อนอยู่นะทุกคนที่นี่ อากาศน่าจะพอๆบ้านเราฝนยังไม่ตกนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดใครที่เคยดูใน live stream พี่นะคะ เราจะเคยเจอคนเวียดนามที่เข้ามาเล่นใน เมือง Someday เนาะ จี ที เอ เขาก็สอนภาษาเวียดนามให้เราหลายคำอยู่ อย่างสวัสดีแล้วก็ Xin chào ใช่ไหม ถ้าขอบคุณก็ Cảm ơn นะคะ Cảm ơn ขอบคุณค่ะ ได้มาเวียดนามรอบนี้เหมือนได้มาพักผ่อนไปในตัวเลยทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเท่ากับทำงานใช่ไหมอยู่บ้านเท่ากับทำงานพอมาที่นี่ก็เหมือนเป็นการได้พักผ่อนไปในตัวแต่ว่ารอบนี้มาเราก็จะได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวไว้ติดตามดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นใน part ของการเดินทางนะคะ เตรียมตัวของตัวนักกีฬาแล้วก็ตัวของ JAS Academy เองที่มาร่วมเชียร์ดูแลน้อง ๆ ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะพามาดูห้องพักที่พักเนาะมันก็จะเป็นห้องเล็กๆนะพักกันสองคนกับน้องแพรนะคะ เข้ามาหน้าประตูก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนาะตามแบบฉบับของโรงแรมนะห้องน้ำนี่พามาดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำน่ารักดีทุกคนห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตู้กระจกอาบน้ำใสๆธรรมดา เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานกันข้างนอก เตียงก็จะเป็นเตียง นอนด้วยกันกับน้องแพรตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะมีของ อันนี้พี่ก็เทกระจาดของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวกันมื้อแรกวันนี้จะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทานอะไร เดี๋ยวค่อยไป ดูข้างนอกอีกทีหนึงเดี๋ยวขอแป๊บนึงปวดขา วันนี้นะคะ มื้อแรกเรามากินปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ที่ร้านซัมยองนะแถวๆฮานอยแล้วก็นี่เลยค่ะมาดามออมคนสวยของเรานะคะพาเรามาที่นี่นะคะ แล้วก็พี่แจนนะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยโค้ชนะคะ ที่จะมาช่วยดูแลน้องๆในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ก็ดูมื้อแรกก่อน มื้อแรกไม่รู้อร่อยไหมแต่ว่ามันแต่ว่าเป็นปิ้งย่างเกาหลีไงทุกคนคง feel ไม่ได้ต่างกันมาก ซึ่งตอนนี้เขาก็แบบ เขาก็เสิร์ฟ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องเคียงมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็โต๊ะข้างหลังเราก็เป็นน้องๆเนาะที่มากิน แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะไปหากินสตรีทฟู้ดเดี๋ยวเราค่อยไปหากินอาหารท้องถิ่นที่เวียดนามกัน เดี๋ยวจะพาไป กินของแปลก แต่เดี๋ยววันนี้ขอกินก่อนละกันนะคะ ทุกคน หิวแล้ว